เอาละให้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับผมแอปพายนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวผลลัพธ์ของแอปพลิเคชันนะครับผมที่ชื่อว่า UC Channel นะครับผมที่ผม ใช้ไปรอบก่อนนะครับผมว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ใช่การโกงแต่อย่างใดนะครับ เหมือนที่หลายคนถามผมเข้ามาว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ใช้แล้วโดนแบนหรือเปล่าโดนลบช่องหรือเปล่า ซึ่งผมตอบได้เลยว่าไม่นะครับผม แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่นผมไปกดติดตามของผู้ใช้รายอื่นนะครับ ผู้ใช้รายอื่นก็กดติดตามผมกลับเช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยอดวิวยอดไลค์นะครับผมก็จะประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่เริ่มทำช่อง YouTube นะครับผมแนะนำแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของการผ่านกฎของ YouTube นะครับ 1,000 ผู้ติดตามและ 4,000 ชั่วโมงนะครับผมแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถช่วยคุณได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตามบ้าง การเพิ่มยอดไลค์ การเพิ่มยอดวิวนะครับผม ก็เพิ่มได้อย่างรวดเร็วนะครับผมด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับผม เอาละฮะในส่วนต่อไปก็นะครับผมก็จะมาทำการ ปั้มวิวนะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมมีทั้งหมด 352 วิวนะครับผมก็จะเริ่มทำการปั๊มต่อนะครับผมว่า มันจะเพิ่มมาได้สักกี่วิวนะครับผม มาเริ่มกันเลย เอาละฮะ ตอนนี้ผมก็มี 37,000 แต้มนะครับผม มาเริ่มทำการปั๊มกันเลยนะครับผม ผมจะกดไปที่วิวนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปผมก็จะกดเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมที่เพิ่ม 300 กว่าวิวเมื่อกี้นะฮะ ในส่วนตรงนี้ผมจะเอาเป็น 300 นะครับผม เป็น 300 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลานะครับผม ผมจะเอาเป็น 120 นะครับผม คือ 2 นาทีนั่นเองนะครับผม แล้วก็กดไปเลยนะครับผม ทีนี้ก็รอเลยนะฮะว่า 300 วิวเนี่ยจะใช้เวลานานไหม จะเพิ่มจริงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูผลลัพธ์กันเลย เอาละฮะพอครบ 300 คนแล้วนะครับผมในขั้นตอนต่อไปก็ เข้าไปเช็คที่ YouTube นะครับผมว่าขึ้นเท่าไหร่นะครับ เข้าไปเลย เข้ามานะครับผมก็จะเข้าไปที่ คลิปแรกเลยนะครับที่ผมทำการปั้มไลค์ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขึ้นมา 527 นะครับผมยอดวิว จาก 352 นะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ